เมื่อพ่อแม็กพามีบิวมาดูหนัง ดันดูรอบผิดมีเวลาว่าง1 ชั่วโมง เอาไงละทำไงละทีนี้คำแรกที่พูดออกจากปากมีบิวคือ หิวว่า พอถึงก็ต้องเดินวุ่นหาของกินให้เลย งั้นเธอนั่งรอตรงนี้แป๊บนะ ฮะ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ก็เขารอไม่ไหวอยากกินรอตัวเองก่อนได้ไหมล่ะ เธอจัดเส้นมา3 ชามเลยเหรอ ก็ตัวเองไปนานไหนทำยังไงอ่ะ ก็แค่เดินไปซื้อขนมปังให้แป๊บเดียว โอ้อันนี้เขาไม่ได้เรียกแป๊บและน่าจะนั่งยาวๆอ่ะเขาเปลี่ยนชามแล้วนะทุกคน ทุกการกินแต่ละคำมีวิวิแหลกคือบรรจงมาก คือจะต้องรับรู้รสชาติทุกคำทุกสัมผัส คือตอนนี้ไม่เหลืออะไรบนโต๊ะแล้ว เหลือแค่จานว่างๆกับตะเกียบ ยังไงดีจ้าและไข่ยุพ่อแม่ก็ต้องดีใจสิว่ามีบิวกินได้อีกเหรอ และก็ชี้เก่งหยิบเก่งด้วยนะ เต็มที่ไปเลยจ้ะแม่จ๋าในเมื่อมาขนาดนี้และเวลามันเหลืออีก 5 นาที เรียกได้ว่าใช้เวลาได้ดีมาก มีเวลา1 ชั่วโมงเขาก็ทำได้อะ
หนังจะฉายแล้วค่ะ พี่บิวยังกินไม่เสร็จ หนังจะฉายอยู่แล้ว
<laughs>
ตอนนี้
ใช่ กินอยู่
พี่บิวกินไม่หยุดเลยค่ะ
กินหน้าลงไปเลยกินหน้าลงไปเลย
หนังจะเริ่มแล้วก็ยังกินไม่เสร็จพ่อก็ไม่คิดว่าจะทำทันทุกอย่างขนาดนี้ โคตรเหนื่อย เย้ ได้นอนดูหนังสบายใจสักที